อาย สกุณาพรออกมาโพสต์แคปชั่นประจำวันอีกแล้วพี่น้องคะ ถือว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ อีหล่าน้อยกะสิมีโพสต์เด็ดๆ หรือว่าแคปชั่นเด็ดๆ ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นออกมาโพสต์เป็นประจำทุกวันทุกวัน แล้วยายสิทธิ์สิชอบเอามาอ่านให้พี่น้องแฟนคลับได้เห็นถึงความสามารถหลากหลายของเด็กคนนี้พี่น้องคะ แต่วันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ หลังจากที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะ อ๊ะอายโพสต์นะคะ บ่ได้อยู่เทิงฟ้า กะแค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮานะคะพี่น้อง แต่ทำไมมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะจังพี่น้องคะ คอมเมนต์ 300 กว่าคอมเมนต์เลยสำหรับโพสต์สั้นๆ ของอีหล่าน้อย นี่คือสิ่งที่แม่ๆ แฟนคลับ FC หลายๆ คนนะคะ ที่เพิ่นติดตาม แล้วก็คอยซัพพอร์ตสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้ บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิทำอะไร ไม่ว่าจะเฮ็ดอิหยังก็ตามซ่าง แม่ๆ เหล่านี้ เพิ่นสิคอยสนับสนุน คอยซัพพอร์ต เป็นแรงซัพพอร์ตให้อีหล่ามีแฮงฮึดสู้ต่อไปพี่น้องคะ คนแรกนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ นั่นก็คือลุงโต้งของอีหล่าน้อยนั่นเองพี่น้องคะ สำหรับลุงโต้งนะคะ บอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแล้ว หนูเป็นคนที่มีชื่อเสียง ไปตรงไหนก็มีคนรู้จักอยากถ่ายรูปด้วย นั่นคือไม่ธรรมดาแล้วนะครับ และหนูก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าเดิม และรักษาชื่อเสียงของตัวเองไว้ดีๆ ให้แม่ๆ แฟนคลับ FC รักหนูตลอดไป และมีคนรักมากขึ้นนะครับ ว่าซั่นพี่น้องคะ อันนี้คือสิ่งที่ลุงโต้งเพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์สอนหลานนะคะพี่น้อง เป็นคำสอนที่น่ารักมากๆ เป็นคำสอนที่แบบบ่ยอหลานเกินไปพี่น้อง สอนให้รู้จักประมาณ สอนให้รู้จักความดีงามพี่น้องคะ แล้วสิมีนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ออกมาคอมเมนต์ต่อโพสต์ ต่อคอมเมนต์ลุงโต้งอีกนะคะ บอกว่า อ่านหลายๆ เมนต์ของลุงโต้ง ชอบในการบอกการสอนอ๊ะอาย ไม่อวยจนเกินไป ดูแลห่วงใยอีหล่าไปนานๆ เด้อค่ะ ว่าซั่นพี่น้องคะ คนต่อมาค่ะ อยู่แบบธรรมดาติดดิน ทำตัวให้ชินกับสิ่งที่ตามมา อยู่บนความพอดีลูก ชีวิตจะมีความสุขมาก ว่าซั่นพี่น้องคะ และต่อมาอีกนะคะ บอกว่า ลูกพ่อจ๋าไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะคะ ลูกพ่อจ๋าธรรมดาที่ไหนล่ะคะ นะคะ พี่น้องคะ ต่อมาบอกว่า หนูเป็นคนบ้านๆ ธรรมดา แต่หนูเป็นนางฟ้า ที่ยืนสง่าบนเวทีเสียงวิหค ที่มีคนรักคนรู้จักคนเมตตาหนูมากมาย ขอให้หนูเติบโตเป็นศิลปินที่เก่งที่มีคุณภาพ มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไป รักษาความดีงาม ความฉลาดความสามารถของหนู ให้ดีตลอดไปนะ คนเก่งว่าซั่นพี่น้อง มีแต่คอมเมนต์ยาวๆพี่น้อง ต่อมานะคะ เป็นผู้หญิงธรรมดาก็ดีแล้วค่ะ แต่อีหล่าก็ต้องฮู้ว่าต่อไปอาชีพอีหล่าก็คือสายนี้นะคะ อีหล่าต้องฮู้จักฮักสวยฮักงาม รักษาเส้นเสียงให้ดี พัฒนาความสวยความ สิคอยมองอีหล่าอยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ บ่ขอเป็น FC แต่สิขอเป็นคนหวังดีกับหนูตลอดไปเด้อ สาวน้อยลูกพ่อจ๋านะคะพี่น้อง โอ้โห คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ กินอยู่ กินอยู่ลูกหนูก็เป็นผู้หญิงธรรมดา จริงอยู่ลูกหนูก็เป็นผู้หญิงธรรมดา แต่หน้าที่การงานของหนูตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้ว หนูต้องพัฒนาเสียงของตัวเอง การเล่นการเต้น หนูต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะคะลูก จะได้อยู่ในใจของแม่ๆอีกยาวนาน แค่นี้ก็รักแล้วแหละ แต่ให้หนูพัฒนาอีกนะลูก พัฒนาไปเรื่อยๆ เสียงก็จะได้แข็งแกร่ง ยายเชื่อว่าหนูทำดีกว่านี้แน่นอน แค่หนูฝึกในการใช้เสียงเต้นให้ออกสเต็ปนิดนึง แล้วจะดูดีขึ้นมากเลยค่ะลูก ยายรักนะคะ ก็พูดได้แค่นี้แหละ ว่าซั่นพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นออกมา คือเห็นเพิ่นออกมาพิมพ์แล้วพี่น้อง ก็คือออกจากใจล้วนๆ ความปรารถนาดี จั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่าความปรารถนาดี บ่ได้เยินยอ บ่ได้ออกมาอวยซะอย่างเดียวเลยพี่น้อง ก็คือแบบอยากสิให้อีหล่าพัฒนาเจ้าของ อยากให้อีหล่าตรงใดที่พอสิบอกได้เพิ่นก็บอก อันนี้ถือว่าเป็น FC ที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะ หนูควรออกสเต็ปเต้นกว่านี้นะ จะได้ครองใจแฟนคลับ FC มากกว่านี้ อีหยังจั่งซี้พี่น้อง แต่ขอให้เชื่อมั่นนะคะพี่น้องคะว่า อ๊ะอาย สกุณาพร ยังบ่ทันได้ปล่อยของออกหมดดอกค่ะ เชื่อมั่นว่าเมื่ออายุของอีหล่า ถึงกาลเวลาที่อีหล่าสิปล่อยของออกมาพี่น้อง รับรองเลยว่าแม่ๆ แฟนคลับ FC ได้เห็นไม้เด็ดๆ ของสาวน้อยคนนี้แน่นอน เชื่อมั่นว่าอ๊ะอาย สกุณาพร มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายภายในโตของอีหล่าพี่น้องคะ ว่าอีหล่ามีไม้เด็ดๆ มีอีหยังออกมาให้เฮาเห็นอีกเยอะแยะมากมายพี่น้องคะ แต่สิ่งที่แม่ๆ ทุกคนนะคะ คอมเมนต์มา เป็นความปรารถนาดี อีหล่าก็น้อมรับนะคะ พี่น้องคะ น้อมรับปรับปรุงแก้ไขนะคะ เชื่อมั่นว่าพ่อจ๋า ย่านุ เห็นทุกคอมเมนต์พี่น้องคะ เพิ่นต้องบอกต้องสอนลูกเพิ่นแน่นอนค่ะ แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เฮานะคะ อยากให้หลานน้อยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่น้องยังบ่ทันได้ถึงเวลาที่จะเป็นแบบดังใจเราคิดได้ แม่ๆ ก็ใจเย็นๆ นะคะ แม่ๆ คะ ใจเย็นๆ ค่ะ เบิ่งความสดใสน่ารักของวัยเด็กอายุ 12 ปีของอีหล่าไปก่อน เชื่อมั่นว่าการแสดงหรือว่าสเต็ปการเต้นหรือว่าการอิหยังก็ตามซ่าง ต้องไปตามกาลเวลา แล้วก็จังหวะอันเหมาะสมของทางด้านอีหล่าน้อย พ่อจ๋าพงศกร เพิ่นรับรองเลยว่าเพิ่นให้อีหล่าแสดงออกมาได้อย่างดีพี่น้อง ยายสิทธิ์เชื่อมั่นอย่างเดียวว่าพ่อเพิ่นเป็นคนที่แบบคร่ำหวอดอยู่ในวงการน่ะพี่น้อง เพิ่นรู้ว่าสมควรช่วงใดจังหวะใดนะคะ สิปล่อยให้ลูกแสดงแบบใดแบบใด เชื่อมั่นแบบนั้น ยายสิทธิ์เชื่อมั่นย่านุกับบอสนกพงศกร สองผู้บริหารหนุ่มไฟแรงสองคนนี้ เชื่อมั่นว่าเพิ่นมีหยังเด็ดๆ อีกมากมายหลายอย่างที่สิให้อีหล่าน้อยของเฮาได้แสดงออกมาให้เฮาได้ชื่นใจนะคะ แม่ๆ ใจเย็นๆ นิดนึงนะคะ แล้วท่านต่อมาอีก คอมเมนต์ยังไม่จบ เพิ่งได้แค่สามคอมเมนต์เองพี่น้องคะ ต่อมาอีกบอกว่าผู้หญิงบ้านๆ แต่มีชื่อเสียงระบือไกลแล้วนะลูก ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง รักษาคุณงามความดีไว้เสมอต้นเสมอปลายนะจ๊ะ นะ เห็นบ่พี่น้อง เชื่อมั่นว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่คือความปรารถนาดีล้วนๆ พี่น้องคะ แต่หนูก็น่ารักนะคะ หนูน่ารักในใจแม่ๆ FC ทุกคนค่ะ ตามนั้นนะหลานน้อยคนเก่ง ตามนั้นนะหลานน้อยคนเก่ง หนูจิ๋วเก่งมากจ้า เด็กน้อยธรรมดาบ้านๆ ที่มีเสน่ห์และชื่อเสียงที่น่ารักมากค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง มีแต่คนน่ารักมากๆ สำหรับแฟนคลับ FC ของอีหล่า หนูมีพ่อจ๋าเป็นแบบอย่างอยู่แล้ว พ่อจ๋าเป็นให้หนูทุกอย่าง เป็นเพื่อน เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นทุกอย่างที่ดี ไม่มีที่ติเลย หนูเอาตัวอย่างพ่อจ๋า ชีวิตหนูก็จะเจริญนะคะลูก พี่น้อง มีแต่คนบอกอีหล่าในความหวังดีทั้งนั้นเลย เป็นความปรารถนาดีของแม่ๆ แฟนคลับ FC ที่มีให้อีหล่านะคะ จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์ 300 กว่าคอมเมนต์ที่อ่านบ่จบหรอกค่ะ ยายสิทธิ์ก็อ่านไปเป็นบางคอมเมนต์นะคะ ที่ยาวๆ นะคะ นี่คือความปรารถนาดีที่มีให้กับอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ